สวยมากเลยค่ะ อยากเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ เอียงหัวมาหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
บอกเลยอ่ะทำไมเนี่ยไลฟ์สดแอนหลุดไปเลยเฉยเลยอ่ะ
ที่นี่สวยมากนะคะ อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ในจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็พี่น้องประชาชนจังหวัดใกล้เคียงเรามาชมมาดูด้วยตาที่เราพูดอาจจะไม่ถ้าท่านมาดูด้วยตัวเองนี่อาจจะสวยมากกว่าที่เราประชาสัมพันธ์นะคะ
เอาพร้อมๆกันเนาะ ล่องเรือ
ดูนก
ดูนก
ชมบัว
ชมบัว ชิมปลา บึงบอระเพ็ด
เย้
บัวนะ
50 บาท
ชม